สวัสดีครับผมหมอสินนะครับ เพื่อนๆครับ ถ้าคุณต้องใช้ชีวิตอยู่กับการกินแต่ผักและเต้าหู้ ไม่กล้าแตะอาหารทะเล ไม่กล้ากินเครื่องในสัตว์ แม้แต่เนื้อติดมันก็ไม่กล้าแตะเลยสักคำ แต่ผลตรวจสุขภาพกลับพบว่าคอเลสเตอรอลยังพุ่งไปถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ หรือ สองร้อย ถ้าเป็นแบบนั้นล่ะก็ขอให้คุณตั้งใจฟังความจริงที่ผมจะพูดนี้ให้ดีครับ คุณอาจกำลังทำสิ่งที่ไร้ประโยชน์มาตลอด ตราบใดที่คุณยังจับตัวการที่แท้จริงไม่ได้ ต่อให้คุณกินอาหารที่จืดชืดแค่ไหน พวกมันก็จะกระตุ้นตับของคุณอย่างบ้าคลั่ง ให้ผลิตไขมันออกมาอย่างไม่หยุดหย่อน และเป็นพิษต่อหลอดเลือดของคุณในที่สุด ตัวการที่แท้จริงนั้น ไม่ได้มาจากเนื้อสัตว์ที่คุณพยายามหลีกเลี่ยงเลย แต่มาจากสิ่งที่ทุกคนกินอยู่ทุกวัน และคิดว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพเสียด้วยซ้ำ แล้วพวกมันคืออะไรกันแน่ อย่าเพิ่งตกใจครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาค้นหาตัวการสำคัญสามอย่าง ที่ทำให้คอเลสเตอรอลพุ่งสูงขึ้นอย่างแท้จริง ดูวิดีโอนี้จบแล้ว ขอให้ทุกคนตั้งใจหลีกเลี่ยงพวกมันอย่างเด็ดขาด แล้วหลอดเลือดของคุณก็จะสะอาดขึ้นเรื่อยๆ และตับของคุณก็จะใช้งานได้นานขึ้นอีกหลายสิบปี ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาหลัก ถ้าคุณชอบเนื้อหาที่เราแบ่งปัน โปรดกดไลค์ให้เรา หรือคอมเมนต์เลขหนึ่งหรือคำว่า ชอบ ในช่องคอมเมนต์ นี่คือการสนับสนุนที่อบอุ่นที่สุดสำหรับเราในการสร้างสรรค์เนื้อหาต่อไป และอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา พร้อมแชร์ให้คนที่ต้องการข้อมูลนี้ด้วยนะครับ อันดับแรกผมอยากจะบอกความจริงข้อหนึ่ง ซึ่งอาจจะเปลี่ยนแปลงความเข้าใจที่คุณมีมาหลายสิบปี เพื่อนๆหลายคนอาจเข้าใจว่า คอเลสเตอรอลในเลือดสูง เป็นเพราะกินคอเลสเตอรอลเข้าไปมากเกินไป จึงพยายามไม่กินไข่แดงไม่กินเนื้อติดมันไม่กินอาหารทะเล และไม่แตะเครื่องในเลย แต่ความจริงก็คือ คอเลสเตอรอลในร่างกายของคุณ มาจากอาหารที่คุณกินเข้าไปเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ส่วนอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ คือสิ่งที่ตับของคุณสร้างขึ้นมาเอง ในสภาวะปกติ ตับจะผลิตคอเลสเตอรอลในปริมาณที่เหมาะสมตามความต้องการของร่างกาย แต่เมื่อตับถูกกระตุ้นด้วยการกินอาหารที่ไม่ดี เช่นอาหารที่มีน้ำตาลสูงหรือไขมันอิ่มตัวสูง มันจะผลิตคอเลสเตอรอลชนิดความหนาแน่นต่ำ แอล ดี แอล ออกมามากเกินไป คอเลสเตอรอล แอล ดี แอล ส่วนเกินเหล่านี้ จะไปเกาะสะสมอยู่บนผนังหลอดเลือด เมื่อเวลาผ่านไป การสะสมเหล่านี้จะหนาขึ้นเรื่อยๆ และค่อยๆแข็งตัวกลายเป็นคราบพลัก แพลก ทำให้ช่องว่างภายในหลอดเลือดแคบลง นี่คือสิ่งที่ทางการแพทย์เรียกว่าภาวะหลอดเลือดแดงแข็ง atherosclerosis ถ้าหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจอุดตัน ก็จะนำไปสู่ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตาย ถ้าหลอดเลือดในสมองอุดตัน ก็จะนำไปสู่ภาวะโรคหลอดเลือดสมองหรืออัมพฤกษ์อัมพาต มาถึงตรงนี้ ทุกคนคงจะเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่า ในเมื่อตับคือผู้ผลิตคอเลสเตอรอลรายใหญ่ คิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมด การที่เรามุ่งควบคุมคอเลสเตอรอลจากอาหารเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นอาหารทะเลหรือเครื่องใน มันดูเหมือนเป็นการจับปลาเล็กและปล่อยปลาใหญ่ไปหน่อยไหมครับ ความจริงแล้วปัญหาหลักที่แท้จริงคือ อะไรกันแน่ที่ส่งสัญญาณผิดๆไปยังตับ ทำให้มันผลิตคอเลสเตอรอลตัวร้ายออกมาอย่างบ้าคลั่ง คำตอบ ซ่อนอยู่ในอาหารที่ทุกคนกินอยู่ทุกวัน และที่น่ากลัวที่สุดคือ ไอ้เจ้าตัวที่ส่งสัญญาณผิดๆเหล่านี้ มักจะเป็นอาหารที่ทุกคนเข้าใจว่ามันดีต่อสุขภาพเสียด้วยซ้ำ ต่อจากนี้ไป ผมจะพาเพื่อนๆไปค้นหาสามตัวการสำคัญ ที่ทำให้คอเลสเตอรอลพุ่งสูงขึ้นอย่างแท้จริง พวกมันนี่แหละครับคือต้นเหตุที่ทำให้คอเลสเตอรอลของคุณสูงไม่ยอมลด ตัวการที่หนึ่งคือน้ำตาล โดยเฉพาะน้ำตาลฟรักโทสที่อยู่ในเครื่องดื่ม ชงแบบใส่น้ำแข็ง ชาเย็นกาแฟเย็น หรือน้ำผลไม้ปั่นที่คนไทยชอบดื่มกัน น้ำตาลนี้จะกระตุ้นตับโดยตรงให้สร้างไขมันและผลิต แอล ดี แอล ออกมามากเกินไป เครื่องดื่มผลไม้เพื่อสุขภาพหรือชานมไข่มุกรสหวานน้อยที่หลายคนชอบ น้ำตาลฟรักโทสในนั้นจะถูกส่งตรงไปที่ตับแบบ วี ไอ พี โดยไม่ผ่านกระบวนการย่อยอื่นๆ ทันทีที่ตับเห็นน้ำตาลฟรักโทสจำนวนมากมาถึง มันจะรีบเปลี่ยนฟรักโทสเหล่านี้ให้เป็นไขมันทันที พร้อมกันนั้นกระบวนการนี้จะกระตุ้นตับอย่างรุนแรง สั่งให้มันเร่งผลิตคอเลสเตอรอลตัวร้าย แอล ดี แอล ออกมาให้เยอะขึ้น ตรงนี้มีกับดักที่น่ากลัวมากครับ เครื่องดื่มชงเย็นแบบหวานเต็มแก้ว เจ็ดร้อย มิลลิลิตร หนึ่งแก้ว มีปริมาณน้ำตาลเทียบเท่ากับน้ำตาลก้อน แปดถึงสิบสอง ก้อน หลายคนอาจบอกว่า ฉันไม่ดื่มแบบหวานจัดฉันดื่มแบบหวานน้อยพอแล้วใช่ไหม ก็ยังไม่พอครับ แบบหวานน้อยก็ยังมีน้ำตาลก้อน สี่ถึงหก ก้อน ซึ่งยังมากพอที่จะทำให้ตับของคุณทำงานหนักเกินไป และสั่งให้มันผลิตคอเลสเตอรอลออกมาอย่างบ้าคลั่งอยู่ดี ดังนั้นเครื่องดื่มรสหวานทุกชนิด แม้จะโฆษณาว่าเป็นน้ำผลไม้ ก็ยังเป็นศัตรูของหลอดเลือดอยู่ดีครับ ตัวการที่สองคือไขมันอิ่มตัว saturated fat ไขมันชนิดนี้ซ่อนอยู่ที่ไหนบ้าง เช่นในหมูสามชั้นที่คุณชอบกินกับข้าวขาหมูน้ำมันหมูนานาที่อยู่บนพะโล้รวมถึงน้ำซุปข้นๆที่หลายคนคิดว่าบำรุงสุขภาพเช่นน้ำซุปกระดูกหมู ทองโคสุราเมง หรือน้ำแกงที่เคี่ยวจนขาวข้น น้ำต้มกระดูก และในมันกุ้งของกุ้งแม่น้ำเผาไขมันอิ่ม ตัวทำหน้าที่เหมือนผู้คุมที่เอาแต่สั่งการมันจะตรงไปกระตุ้นตับทันทีว่า ผลิต แอล ดี แอล ออกมาเยอะๆ พร้อมกันนั้นมันยังทำให้ผนังหลอดเลือดของคุณ สะสมของเสียได้ง่ายขึ้นอีกด้วย ผู้สูงอายุหลายคนที่ใส่ใจสุขภาพ อาจเลิกกินเนื้อสัตว์แล้ว แต่หันมาดื่มน้ำซุปแทน คิดว่าสารอาหารทั้งหมดอยู่ในน้ำซุป คุณเห็นน้ำซุปสีขาวขุ่นที่ดูหอมอร่อยไหมครับ คุณรู้ไหมว่าทำไมน้ำซุปถึงเป็นสีขาว นั่นไม่ใช่แคลเซียมครับ แต่มันคือไขมันอิ่มตัวจำนวนมหาศาลที่ถูกทำให้ emulsion emulsify น้ำซุปข้นๆทุกอึกที่คุณดื่มลงไป ความจริงแล้วคือการออกคำสั่ง ให้ตับผลิตคอเลสเตอรอลตัวร้ายออกมานั่นเอง ตัวการที่สามคือไขมันทราน trans fat นี่คือตัวการที่ผมเกลียดที่สุด เพราะมันอันตรายและแอบแฝงที่สุด มันซ่อนอยู่ที่ไหนบ้าง ขนมอบที่มีชั้นแป้งพายกรอบ เช่นพายต่างๆ ครัวซองกรอบๆ บิสกิตหรือคุกกี้ที่กรอบหอมเป็นพิเศษ รวมถึงครีมเทียมซองเล็กๆ creamer ที่เสิร์ฟ พร้อมกาแฟสำเร็จรูปตามร้านสะดวกซื้อ เวลาคุณไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ให้พลิกดูฉลากส่วนประกอบด้านหลังให้ดี ถ้าเห็นคำว่าน้ำมันพืชเติมไฮโดรเจน Hydrogenated Vegetable Oil เนยขาว shortening หรือครีมเทียม Non-dairy Creamer จำไว้เลยว่านี่คือรหัสของไขมันทราน ไขมันทรานร้ายกาจถึงขนาดไหน มันไม่เพียงแต่เพิ่มคอเลสเตอรอลตัวร้าย แอล ดี แอล ของคุณให้สูงขึ้นเท่านั้น แต่มันยังลดคอเลสเตอรอลตัวดี เอช ดี แอล ของคุณลงด้วย นี่เท่ากับการโจมตีหลอดเลือดของคุณแบบสองเท่า ด้านหนึ่งก็เทขยะเข้าไปในหลอดเลือด อีกด้านหนึ่งก็ไล่คนทำความสะอาด เอช ดี แอล ออกไป แบบนี้หลอดเลือดจะไม่ตันได้ยังไงล่ะครับ เมื่อรู้ถึงสามตัวการสำคัญแล้ว ในชีวิตประจำวันยังมีอาหารห้าชนิด ที่ถูกแอบอ้างว่าดีต่อสุขภาพที่เราต้องระวัง ทุกคนคิดว่าอาหารเหล่านี้ดีต่อสุขภาพ และคิดว่ามันมีคุณค่าทางโภชนาการสูงด้วยซ้ำ แต่ความจริงแล้ว พวกมันกำลังทำลายการทำงานของตับของคุณอย่างเงียบๆ เรามาดูอาหารห้าชนิดนี้กันครับ ขอให้ทุกคนลองเปรียบเทียบกับอาหารบนโต๊ะที่บ้านตัวเองดู หนึ่ง เครื่องในสัตว์ ไข่แดง และมันกุ้งที่มีไขมันอิ่มตัวสูง อย่างที่บอกไปแล้วแม้ว่าคอเลสเตอรอลจากอาหารจะมีผลกระทบเพียงเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะกินได้ไม่จำกัด เช่นไข่พะโล้หรือไข่ต้มยางมะตูม นี่คือของกินเล่นที่หลายคนชอบ ไข่หนึ่งฟองไม่เพียงแต่มีคอเลสเตอรอลเท่านั้น แต่ยังมีไขมันอิ่มตัวจากไข่แดงด้วย แถมน้ำซอสที่ใช้พะโล้ก็มีเกลือและน้ำตาลปริมาณมาก ผมไม่ได้ต่อต้านการกินไข่ ไข่เป็นสิ่งที่ดีครับ การกินไข่ต้มทั้งฟองวันละฟองก็เป็นเรื่องที่ทำได้ แต่ถ้าคุณต้องกินไข่พะโล้วันละสองฟองทุกเช้า รับรองว่ามีปัญหาแน่นอนครับ สอง น้ำซุปข้นๆที่บำรุงร่างกายและน้ำแกงสมุนไพร น้ำซุปกระดูกหมู ต้มจนน้ำขาวขุ่น หรือน้ำแกงฝรั่งแบบข้น ครีมซุป เป็นที่นิยมมาก ผมต้องย้ำอีกครั้งว่า น้ำซุปสีขาวนั้นคือผลลัพธ์ของการทำไขมันให้เป็นอิมัลชัน เมื่อเคี่ยวกระดูกและเนื้อสัตว์นานๆ ไขมันทั้งหมดจะละลายออกมาในน้ำซุป การดื่มน้ำซุปหนึ่งชาม เท่ากับการดื่มไขมันอิ่มตัวหนึ่งชามโดยตรง และไขมันที่ถูกทำให้อิมัลชันแบบนี้ จะถูกลำไส้ดูดซึมได้เร็วมาก เข้าสู่กระแสเลือดโดยตรง สุดท้ายก็จะไปสะสมที่ผนังหลอดเลือดทั้งหมด ถ้าคุณอยากดื่มจริงๆ มีเคล็ดลับง่ายๆครับ หลังจากต้มเสร็จแล้ว ให้นำไปแช่ในตู้เย็น รอให้ชั้นไขมันด้านบนแข็งตัว แล้วตักไขมันนั้นทิ้งไปก่อนแล้ว ค่อยนำมาอุ่นดื่มครับ สาม เครื่องดื่มที่มีน้ำตาลรวมถึงน้ำผลไม้คั้นสดและนมเปรี้ยว ข้อนี้ผมต้องพูดถึงน้ำผลไม้โดยเฉพาะ เพื่อนๆหลายคนบอกว่า ฉันไม่ดื่มน้ำอัดลมแต่ฉันคั้นน้ำส้มสดกินเอง คิดว่าแบบนี้ดีต่อสุขภาพใช่ไหมครับ คุณคิดว่าต้องใช้ส้มกี่ลูกในการคั้นน้ำส้มหนึ่งแก้ว อย่างน้อยก็ สามถึงสี่ ลูกใช่ไหมครับ คุณอาจกินส้มหนึ่งลูกก็อิ่มแล้ว แต่ดื่มน้ำส้มคั้นหนึ่งแก้วใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาที น้ำส้มแก้วนี้ถูกทิ้งใยอาหารออกไปหมด เหลือไว้แต่ฟรักโทสเข้มข้น นี่คือภาระที่หนักมากสำหรับตับ ส่วนนมเปรี้ยว แม้โฆษณาจะบอกว่าช่วยระบบย่อยอาหารได้ดีแค่ไหน คุณลองพลิกดูตารางโภชนาการสิครับ ปริมาณน้ำตาลในนั้นอาจสูงกว่าน้ำอัดลมเสียอีก สี่ อาหารแปรรูป ขนมปังพายสำหรับอาหารเช้าที่ดูสะดวก ขนมปังที่มีไส้คุกกี้ที่มีครีม เวลาไปซื้อของ ถ้าเห็นคำว่ากรอบพาย หรือกรอบพิเศษ คุณต้องตั้งคำถามในใจไว้ก่อนเลยครับ เพื่อให้อาหารกรอบและอร่อย ผู้ผลิตมักจะเติมน้ำมันเพื่อเติมไฮโดรเจนหรือเนยขาว ซึ่งก็คือไขมันทรานนั่นเอง รวมถึงครีมเทียมเล็กๆที่ชอบใส่ในกาแฟ นั่นไม่ได้ทำจากนมวัว แต่ทำจากครีมเทียม ซึ่งเต็มไปด้วยไขมันทราน ผมแนะนำให้เปลี่ยนไปใช้นมสดหรือนมถั่วเหลืองแบบไม่ใส่น้ำตาลแทนครับ ห้า กาแฟที่ไม่ได้กรอง ข้อนี้อาจเป็นเรื่องที่คอกาแฟหลายคนไม่เคยรู้ ถ้าที่บ้านคุณใช้แก้วชงแบบกด French Press หรือการชงกาแฟแบบตุรกี เนื่องจากไม่มีกระดาษกรอง สารชนิดหนึ่งที่เรียกว่าคาเฟสตอล แคฟเฟสตอล จะยังคงอยู่ในกาแฟ คาเฟสตอลนี้จะไปกระตุ้นตับโดยตรง ให้สร้างคอเลสเตอรอลตัวร้ายมากขึ้น แล้วจะทำอย่างไรดี ไม่ต้องกังวลครับ ให้เปลี่ยนไปดื่มกาแฟดริป POUR over ที่ใช้กระดาษกรอง หรือใช้เครื่องชงกาแฟแบบอเมริกัน กระดาษกรองจะดูดซับคาเฟสตอลออกไป ทำให้ดื่มได้อย่างปลอดภัยมากขึ้นครับ พูดถึงสิ่งที่ห้ามกินมาเยอะแล้ว หลายคนอาจจะถอนหายใจว่า โอ้ย นี่ก็กินไม่ได้โน่นก็กินไม่ได้ชีวิตนี้ฉันจะต้องใช้ชีวิตแบบนักบวชเลยหรือไง แล้วความสุขในการใช้ชีวิตอยู่ตรงไหนล่ะ อย่าคิดแบบนั้นครับ การลดคอเลสเตอรอลไม่จำเป็นต้องทำให้คุณใช้ชีวิตแบบลำบาก ตรงกันข้าม คุณแค่ต้องเลือกกินอาหารที่ถูกต้อง ถ้าคุณกินถูกต้อง หลอดเลือดก็จะโล่งเอง และคอเลสเตอรอลก็จะลดลงเองครับ ต่อไปผมจะแบ่งปัน ห้า สุดยอดอาหารที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ หนึ่ง อาหารที่มีเส้นใยละลายน้ำ soluble fiber ได้แก่ข้าวโอ๊ต เผือก ข้าวกล้อง แอปเปิล กีวี กระเจี๊ยบเขียว และเห็ดหูหนู กลไกของเส้นใยละลายน้ำนี้มหัศจรรย์มากครับ พวกมันทำหน้าที่เหมือนฟองน้ำที่ดูดซับน้ำ เมื่อคุณกินเข้าไปในลำไส้ ฟองน้ำนี้จะดูดซับคอเลสเตอรอลและน้ำดี bile acid ไว้ แล้วพาพวกมันออกจากร่างกายไปพร้อมกับอุจจาระ เมื่อร่างกายสูญเสียกรดน้ำดีไป ตับก็จำเป็นต้องดึงคอเลสเตอรอลตัวร้าย แอล ดี แอล จากกระแสเลือด มาสร้างเป็นกรดน้ำดีใหม่ ผลที่ตามมาคือ คอเลสเตอรอลตัวร้ายในเลือดก็จะถูกใช้ไปและลดลงนั่นเอง คุณสามารถเปลี่ยนข้าวต้มหรือข้าวสวยในมื้อเช้า เป็นข้าวโอ๊ตแล้วหั่นแอปเปิลใส่ลงไปด้วย มื้อกลางวันให้เปลี่ยนข้าวขาวครึ่งหนึ่งเป็นข้าวกล้องหรือเผือก เวลาผัดผักก็ใส่เห็ดหูหนูหรือกระเจี๊ยบเขียวเพิ่มเข้าไป ทั้งอร่อยและมีประโยชน์ครับ สอง ไขมันคุณภาพดี นี่คือรถทำความสะอาดหลอดเลือด อย่ากลัวน้ำมันจนไม่กล้าแตะน้ำมันเลยครับ คุณต้องกินน้ำมันที่ดี น้ำมันที่ดีคืออะไร คือน้ำมันที่อุดมไปด้วยกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว Monounsaturated Fatty Acids สำหรับประเทศไทยน้ำมันรำข้าวถือเป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยม เนื่องจากมีปริมาณกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวสูง นอกจากนี้น้ำมันมะกอกและน้ำมันคาโนล่าก็ดีเช่นกันครับ น้ำมันที่ดีเหล่านี้เปรียบเสมือนรถทำความสะอาดบนถนน พวกมันช่วยเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลตัวดี เอช ดี แอล คอเลสเตอรอล เอช ดี แอล ทำหน้าที่อะไร มันคือรถเก็บขยะในหลอดเลือด มีหน้าที่เก็บกวาดขยะที่สะสมอยู่ตามผนังหลอดเลือด แล้วขนกลับไปให้ตับจัดการ คุณสามารถใช้น้ำมันรำข้าวหรือน้ำมันคาโนล่าในการผัด และใช้น้ำมันมะกอกบริสุทธิ์พิเศษ Extra Virgin Olive Oil ในการทำสลัด วันละประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะก็เพียงพอแล้วครับ แต่ห้ามใช้มากเกินไปนะครับ สาม กรดไขมันโอเมก้า สาม นี่คือหน่วยรบพิเศษต้านการอักเสบ แหล่งที่มาหลักคือปลาทะเลน้ำลึก เช่นปลาทูปลาอินทรีหรือปลาแซลมอนที่ราคาสูงขึ้นมาหน่อย โอเมก้า สาม มีฤทธิ์ต้านการอักเสบที่รุนแรง ช่วยลดการอักเสบของผนังหลอดเลือด และป้องกันการก่อตัวของคราบพลัค บางคนอาจถามว่าอาหารทะเลไม่ทำให้คอเลสเตอรอลสูงเหรอ ความจริงคือปลาทะเลน้ำลึกเหล่านี้มีคอเลสเตอรอลอยู่บ้าง แต่มีไขมันอิ่มตัวต่ำมาก และมีโอเมก้า สาม ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดอย่างมาก โดยรวมแล้วจึงมีประโยชน์อย่างแน่นอนครับ คุณควรกินปลาทะเลน้ำลึกอย่างน้อยสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง ขนาดเท่าฝ่ามือก็พอครับ นำมานึ่งหรือย่างอย่าทอดนะครับ สำหรับผู้ที่เป็นมังสวิรัติ สามารถกินเมล็ดเจีย chia seeds เมล็ดแฟลก flax seeds หรือถั่ววอลนัทได้ สี่ สเตอรอลจากพืช ไฟทอสเตอรอล โครงสร้างของสเตอรอลจากพืชนั้นคล้ายกับคอเลสเตอรอลมาก เมื่อพวกมันปรากฏตัวพร้อมกันในลำไส้ สเตอรอลจากพืชจะแย่งจับพื้นที่สำหรับการดูดซึมก่อน เบียดคอเลสเตอรอลตัวร้ายออกไป ผลที่ได้คือคอเลสเตอรอลตัวร้ายจึงไม่สามารถดูดซึมได้ และถูกขับถ่ายออกมาแทน มันซ่อนอยู่ที่ไหนบ้าง งา น้ำมันพืช ถั่วเหลือง และธัญพืชเต็มเมล็ด คุณสามารถดื่มนมถั่วเหลืองแบบไม่ใส่น้ำตาลในตอนเช้า กินข้าวกล้องในตอนกลางวัน ถ้าหิวตอนบ่ายก็กินงาดำบด งาคั่ว เล็กน้อย ง่ายๆแค่นี้ก็สามารถขัดขวางการดูดซึมคอเลสเตอรอลได้แล้วครับ ห้า การกินอาหารแบบเมดิเตอร์เรเนียนในรูปแบบไทย ทุกคนคงเคยได้ยินว่าการกินแบบเมดิเตอร์เรเนียนดีต่อหัวใจ แต่ก็เป็นการกินแบบยุโรป หลายคนอาจไม่ชินกับการกินสลัดทุกวัน เราสามารถปรับมาเป็นการกินแบบเมดิเตอร์เรเนียนในรูปแบบท้องถิ่นได้ครับ เลือกผักใบเขียวในท้องถิ่นเช่นผักบุ้ง ผักคะน้า หรือผักกวางตุ้ง ราคาถูกสดและมีคุณค่าทางอาหารไม่แพ้ผักจากต่างประเทศ โปรตีนก็เลือกปลาทูหรือปลาจาระเม็ด ส่วนข้าวก็ผสมข้าวกล้องครึ่งหนึ่งกับข้าวขาวครึ่งหนึ่ง จะได้รสชาติดีกินง่ายและเพิ่มใยอาหาร ของว่างคือถั่วเปลือกแข็งเล็กน้อยต่อวัน เช่นอัลมอนด์หรือวอลนัทก็ได้ครับ ใช้ส่วนผสมท้องถิ่นในการสร้างสุขภาพดี ทั้งประหยัดเงินและปกป้องหัวใจครับ การกินอย่างเดียวไม่พอครับ ถ้าต้องการควบคุมคอเลสเตอรอลให้อยู่หมัด คุณต้องทำสามสิ่งนี้ในชีวิตประจำวันด้วย ข้อที่หนึ่งการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อย่าเพิ่งคิดว่าการออกกำลังกายคือการยกเวทในยิม นั่นเป็นเรื่องของคนหนุ่มสาวครับ เป้าหมายของเราคือวันละ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ทำอะไรบ้าง เดินเร็วริมแม่น้ำ เดินเล่นในสวนสาธารณะ หรือปั่นจักรยานไปตลาด การออกกำลังกายคือยาธรรมชาติที่ดีที่สุด มันสามารถเพิ่มคอเลสเตอรอลตัวดี เอช ดี แอล ได้โดยตรง ลดไขมันในเลือด และทำให้หลอดเลือดอ่อนนุ่มและยืดหยุ่นมากขึ้นด้วยครับ ข้อที่สอง การติดตามผลเลือด Monitor Report สำหรับคนสุขภาพดี แอล ดี แอล ควรต่ำกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ สำหรับผู้ป่วยโรคเรื้อรังควรต่ำกว่า หนึ่งร้อย และสำหรับกลุ่มเสี่ยงสูงควรต่ำกว่า เจ็ดสิบ ควรติดตามผลเลือดทุก สามถึงหก เดือน ข้อที่สาม การใช้ยาอย่างถูกต้อง ถ้า แอล ดี แอล ของคุณเกิน หนึ่งร้อยหกสิบ ไปแล้ว การกินแค่อาหารเสริมสุขภาพไม่สามารถควบคุมมันได้แน่นอน คุณต้องเชื่อฟังคำสั่งแพทย์และกินยาอย่างต่อเนื่อง นี่คือการต่อสู้ระยะยาว อย่าเอาชีวิตไปเสี่ยงนะครับ ถ้ามีอาการไม่สบายตัวให้รีบปรึกษาแพทย์เพื่อปรับยา เอาล่ะครับการแบ่งปันของเราในวันนี้ก็จบลงแล้ว เพื่อป้องกันการลืม สุดท้ายนี้เรามาทบทวนและสรุปประเด็นหลักทั้งหมดกันอีกครั้งครับ ประเด็นที่หนึ่งคุณต้องรับรู้ความจริงที่สำคัญที่สุด คอเลสเตอรอลในร่างกายมนุษย์มีเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาจากอาหารที่กินเข้าไป อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือคือสิ่งที่ตับสร้างขึ้นมาเอง ดังนั้นจุดสำคัญในการควบคุมคอเลสเตอรอล ไม่ใช่การจำกัดอาหารแบบไร้ทิศทาง แต่คือการไม่ส่งสัญญาณผิดๆไปให้ตับ เพื่อไม่ให้มันผลิตคอเลสเตอรอลตัวร้ายออกมาอย่างบ้าคลั่ง ประเด็นที่สองเราได้ค้นพบสามตัวการสำคัญที่ทำให้คอเลสเตอรอลพุ่งสูงขึ้น คุณต้องหลีกเลี่ยงพวกมัน น้ำตาลโดยเฉพาะฟรักโทสเครื่องดื่มรสหวานชาชงเย็นต่างๆ แม้แต่แบบหวานน้อยก็ยังเป็นภาระของตับไขมันอิ่มตัวเนื้อติดมันไขมันสัตว์และน้ำซุปสีขาวขุ่นที่ถูกทำให้อิมัลชันไขมันทรานนี่คือตัวร้ายที่สุด มักพบในขนมพายขนมปังกรอบและครีมเทียม ประเด็นที่สามต้องระวังห้าอาหารที่ถูกแอบอ้างว่าดีต่อสุขภาพ เครื่องใน ไข่แดง มันกุ้งในปริมาณที่มากเกินไปกินพอประมาณได้แต่ไม่ควรกินทุกวันทุกมื้อน้ำซุปสีขาวข้นนั่นคือไขมันที่ถูกอิมัลชันถ้าอยากกินให้ตักไขมันด้านบนทิ้งก่อนเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลและน้ำผลไม้คั้นสดน้ำผลไม้เอาใยอาหารออกไปเหลือแต่ความหวานสู้กินผลไม้สดๆดีกว่าอาหารแปรรูปถ้าเห็นคำว่ากรอบพายหรือครีมเทียมให้วางลงกาแฟที่ไม่ได้กรองถ้าชอบดื่มกาแฟอย่าลืมใช้กระดาษกรองเพื่อกำจัดคาเฟสตอล ประเด็นที่สี่นำห้าสุดยอดอาหารลดคอเลสเตอรอลมาวางบนโต๊ะอาหาร หลอดเลือดจะโล่งอย่างเป็นธรรมชาติ ใยอาหารละลายน้ำข้าวโอ๊ต เห็ดหูหนู กระเจี๊ยบเขียว เผือกพวกมันคือฟองน้ำในหลอดเลือดที่ดูดซับคอเลสเตอรอลไขมันดีน้ำมันรำข้าว น้ำมันมะกอก น้ำมันคาโนล่านี่คือรถทำความสะอาดหลอดเลือดปลาทะเลน้ำลึกปลาทู ปลาอินทรีปลาแซลมอนนี่คือหน่วยรบพิเศษต้านการอักเสบสเตอรอลจากพืชนมถั่วเหลืองไม่หวาน งา ธัญพืชเต็มเมล็ดพวกมันจะช่วยเบียดคอเลสเตอรอลตัวร้ายออกไปจากลำไส้การกินแบบเมดิเตอร์เรเนียนในรูปแบบไทย กินผักใบเขียวท้องถิ่นมากขึ้นเปลี่ยนข้าวขาวครึ่งหนึ่งเป็นข้าวกล้องและกินถั่วเปลือกแข็งวันละเล็กน้อย ประเด็นที่ห้า สามสิ่งที่ต้องทำในชีวิตประจำวัน เคลื่อนไหวร่างกายไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายหนักแค่เดินเร็วหรือเดินเล่นวันละ สามสิบ นาที ก็คือยาที่ดีที่สุดสำหรับหลอดเลือดแล้วติดตามผลเลือดผู้ป่วยโรคเรื้อรังต้องควบคุม แอล ดี แอล ให้ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ผู้ที่มีประวัติโรคหัวใจและหลอดเลือดต้องควบคุมให้ต่ำกว่า เจ็ดสิบ ใช้ยาอย่างถูกต้องถ้าแพทย์สั่งยากลุ่มสแตตินอย่าหยุดยาเองเพราะกลัวผลข้างเคียงการรักษาชีวิตสำคัญที่สุดถ้ามีอาการไม่สบายให้ปรึกษาแพทย์เพื่อปรับยา เพื่อนๆครับการดูแลหลอดเลือด ไม่ใช่การให้คุณเริ่มต้นใช้ชีวิตแบบอดอยากตั้งแต่พรุ่งนี้ แต่คือการเริ่มตั้งแต่เย็นนี้ ลดน้ำซุปข้นๆลงหนึ่งคำ กินผักเพิ่มขึ้นหนึ่งคำ ลดชานมลงหนึ่งแก้ว เพิ่มการเดินขึ้นสิบนาที การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ ร่างกายจะจดจำไว้ทั้งหมด และในอีกสามเดือนข้างหน้า ผลตรวจสุขภาพที่ดีขึ้น คือรางวัลที่ดีที่สุดที่ร่างกายจะมอบให้คุณครับ ถ้าคุณคิดว่าเนื้อหาในวันนี้เป็นประโยชน์กับคุณ โปรดกดไลค์ให้ผม และแชร์ไปให้คนที่คุณรักและเป็นห่วง เรามาเรียนรู้การกินที่ถูกต้อง และมีชีวิตที่ยืนยาวอย่างมีสุขภาพดีไปด้วยกันนะครับ ขอให้หลอดเลือดของคุณโล่ง และมีสุขภาพที่แข็งแรงยืนยาวครับ ไว้พบกันใหม่ในตอนหน้าครับ